สวัสดีค่ะปานัทสวัสดีนะคะ ที่อยู่ทางฝั่งบ้านหมวยชนะทาวนะคะ ขอบคุณนะคะปานัท วันนี้ปานัทพาบ้านบ้านบ้านหลักมาเลยวันนี้ ทานอะไรหรือยังคะปานัท ขอโทษนะคะมัวแต่ทำกับข้าวอยู่มัวแต่ทำกับข้าวอยู่ก็เลยมาช้านะคะขอบคุณนะคะองคลักษ์นะคะองคลักษ์น้องหมวยนะคะขอบคุณค่ะนะคะขอบคุณนะคะพี่รีวายนะคะที่อยู่ทางฝั่งบ้านหมวยชนะทาวนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ เอ่อยังจ้าว่าอย่างนั้นนะคะจากปนัดนะเอ่อพอดีมัวแต่ทำกับข้าวอยู่ก็เลยมาขึ้นเวทีช้าสามสิบนาทีนะคะผิดเวลาไปหน่อยเนาะ เอ่อขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ทำไมป้านัทยังไม่ทานข้าวอีกคะดึกแล้วนะเนี่ย แล้วจะทานตอนไหนคะเนี่ย ว่าแต่ได้เมนูอะไรทานเนาะ Hi beautiful. Hi uh, Andrew. Hi. Hello, welcome to Muay Chinatown. You you are uh, on the other channel at the moment. <laughs> Thank you for uh, coming and visiting my channel. เอ่อปานัทสวัสดีครับนะทักทายจากพี่รีวายนะคะ ขอบคุณนะคะน้องออฟที่อยู่ทางฝั่งบ้านยูยีวาไรตี้นะคะ เอ่อ องคลักษ์สวัสดีครับนะทักทายจากพี่รีวายนะคะเอ่อพี่อรุณสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่อรุณ ขอบคุณนะคะพี่อรุณนะคะที่แวะมาส่งกำลังใจนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะอยู่ทางฝั่งบ้านหมวยชนะทาวนะคะยินดีต้อนรับพี่อรุณนะคะ พี่ต้นสวัสดีค่ะอยู่ทางฝั่งบ้านยูยีวาไรตี้ขอบคุณนะคะพี่ต้นนะคะมาแวะมาส่งกำลังใจให้ยี่ทุกวันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพี่ยี่คนน่ารักนะคะสวัสดีเช่นกันนะคะน้อง ในหัวนะคะบ้านไหนครับบ้านหมวยชนะทาวพี่ขึ้นพร้อมกันสองบ้านค่ะน้อง ในหัวพี่ขึ้นสองสองบ้านพร้อมกันนะคะขึ้นบ้านยูยี่วาไรตี้กับบ้านหมวยชนะทาวพร้อมกันนะคะในหัวสวัสดีครับนะทักทายจากน้องออฟนะคะน้องแก้มสวยสวัสดีค่ะน้องสาวสวัสดีนะคะน้องสาว ขอบคุณนะคะน้องแก้มสวยอยู่ทางฝั่งยูยี่วาไรตี้พี่โกศลสวัสดีค่ะนะคะอยู่ทางฝั่ง บ้านหมวยชนะทาวยินดีต้อนรับนะคะพี่โกศลนะคะ เอ่อ Hi สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะชื่ออะไรดาวใช่ไหมเอ่ยสวัสดีนะคะคุณดาวนะคะพี่พี่เอ่อ พี่รีวายอยู่ทางฝั่งบ้านหมวยก็ได้นะคะเดี๋ยวให้น้องออฟอยู่ทางฝั่งบ้านยูยี่วาไรตี้เองนะคะคุณปาโมดสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะคุณปาโมดนะคะ เอ่อ พี่สาครสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่สาครอยู่ทางฝั่งบ้านยูยี่ Variety นะคะ สวัสดีค่ะนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่แวะมาส่งกำลังใจให้ทั้งสองบ้านนะคะทั้งบ้านยูยี่ Variety แล้วก็ทั้งทางฝั่งบ้านหมวยไชน่าทาวน์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะดีจ้าน้องแก้มสวยนะคะ ทักทายจากพี่สาครนะคะ สักครู่นะคะ ขออนุญาตพี่อนุสรณ์สวัสดีนะคะพี่อนุสรณ์นะคะ ที่อยู่ทางฝั่งบ้านหมวยไชน่าทาวน์นะคะ สวัสดีครับคุณปาโมดนะคะ ทักทายจากพี่อรุณนะคะเดี๋ยวสักครู่นะคะ ขออนุญาตเข้าบ้านตัวเองก่อน โอเค โอเคค่ะ เข้าบ้านตัวเองได้แล้ว สวัสดีครับคุณอรุณนะคะ ทักทายจากพี่อนุสรณ์นะคะ uh, my friend I'm not sure your name is Ra Ra ชื่ออะไรอะ <laughs> น่าจะชื่อ Ruth หรือเปล่าหรือว่าอะไรก็ไม่แน่ใจนะคะ uh, sticker not more than three uh, YouTube sticker okay my friend uh ส่วนทางนู้นน้องโดมสวัสดีครับผม สวัสดีนะครับวันอาทิตย์อ่ารอชุดแดง <laughs> ไม่ไม่มีชุดแดงวันนี้สีชมพูได้ไหมอ่ะวันนี้วันนี้สีนี้ได้ไหมน้องโดมครับ ขอบคุณนะคะ กดไลค์กันแล้วครับนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ น้องโดมนะคะ ขอบคุณ ยี่สิบเจ็ด ท่านที่อยู่ข้างข้างบนนะคะที่อยู่ทางฝั่งบ้านอ่ายูยี่ Variety นะคะ ก็อย่ายังไงก็อย่าลืมแวะไปส่งกำลังใจให้ทางฝั่งบ้านหมวยชนะทาวด้วยนะคะ ทุกคน เอ่อ น้องโดมไม่ขึ้นเวทีเหรอคะน้องโดมถึงแวะมาหาพี่ได้ คุณเอ่อ Santo hi hi Santo uh welcome to Muay Chinatown Santo thank you so much for visiting my channel เอ่อสวัสดีครับนะคะ สวัสดีนะคะพี่ต้นที่อยู่ทางฝั่งบ้านหมวยชนะทาวขอบคุณนะคะอ่ารู้ไหมว่าคิดถึง รู้ไหมว่าคิดถึงนี่น่าจะเป็นเจด อ่าสวัสดีนะคะเจดสวัสดีนะคะ ที่อยู่ทางฝั่งบ้านหมวยชนะทาวนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณน้องแก้มสวยนะคะ ที่อยู่ทางฝั่งบ้านยูยี่ Variety นะคะ ขอบคุณสติกเกอร์จาก พี่สาครนะคะ สวัสดีครับนะคะ สวัสดีเช่นกันนะคะสวัสดี